สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรามินทาสตอรี่กับเรื่องราวของ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 และแน่นอนบุคคลที่รู้เรื่องดีที่สุด เป็นบุคคลท่านแรกที่ก้าวเข้างานมอเตอร์โชว์และเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวออกจากงานมอเตอร์โชว์ คุณเต้จาตุรนต์โกมลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องเรียนถามคุณเต้แหละครับ ผ่านมาครึ่งหนึ่งละ
ครับ
6 วัน เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้ไหม
จริงจริงๆแล้วนะครับในสถานการณ์ที่โควิดได้กลับมาอีกครั้งเนี่ยเราเองเราก็หวั่นใจ
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ถ้าทุกคนหยุดนิ่งนะครับ ประเทศนี้จะมีอะไรที่ดีขึ้น
อืม
โดยเฉพาะที่เราดูแลเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่เนี่ย
ครับ
มันก็คงจะไม่กระเตื้อง
ครับ
นะ พอเปิดขึ้นมาเราก็ได้รับการต้อนรับที่ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกินกว่าที่ตัวผมเองได้คาดไว้นะครับแล้วจากตัวเลขที่ report เมื่อวานนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือยอด booking อะไรต่างๆก็ตามทั้งมอเตอร์ไซค์ก็ดีทั้งรถยนต์ก็ดีนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเกินเป้าหมายที่เราได้คาดไว้ถึง58กว่าเปอร์เซ็นต์ จากแค่6วันที่ผ่านมาครับ
คือมากกว่า เกือบครึ่งร้อย
กับปีที่แล้ว
ครับ
ก็ประมาณ 50 กว่า
ถามจริงๆก็ถามแบบนั่นเลย
ครับ
กังวลไหมครั้งแรกสุดที่รู้สึก หวั่นใจบ้างไหมว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหรือมันเป็นที่เราหวัง
ทุกคนนะ
ครับ
เมื่อเราจะตั้งใจทำงานอะไรก็ตามนะ เราก็ต้องเข้าข้างตัวเราเอง ในขณะที่เราเข้าข้างตัวเราเองเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันต้องดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะก็เหมือนพูดง่ายๆตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะครับ แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเราก็ยังมีความภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจในอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศเนี่ยมันได้เติบโตขึ้นในช่วงระยะเวลา 12 วันที่เราทำงาน
ทีนี้6 วัน มันเกินคาดละ
ครับ
เหลืออีก6 วันหลังเนี่ย
ครับ
ตอนนี้หวังเพิ่มขึ้นไหมหรือมีแนวคิดอะไรมากมายไหมว่า
ถ้าในฐานะผู้จัดเราหวังเพิ่มขึ้น แต่ในความเป็นจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่เศรษฐกิจของประเทศนะเราก็ค่อนข้างที่จะเจ็บมาพอสมควรตลอดระยะเวลาเข้าปีที่2แล้วนะที่เราเจอแต่ถ้าถามผมผมคิดว่ามันต้องดีกว่าปีที่แล้วไม่อย่างนั้น
ครับ
เราก็คงจะไม่จัดแล้วก็อยู่เฉยๆดีกว่าไหม
ครับ
นั่นแหละครับ
นี่6 วันที่เหลือ คุณได้แอบหวังอะไร
หนึ่ง จำนวนคนนะครับที่จะเข้ามาดูสิ่งที่บริษัทรถยนต์เนี่ยหลายๆบริษัทได้เปิดตัวตั้ง10กว่ารุ่น
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่เลือกซื้อ นะเป็นโอกาสดีสำหรับผู้บริโภคอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
มีโอกาสที่จะต่อรองมีโอกาสที่จะ compare แล้วก็บริษัทเขาก็มีโอกาสณเวลานี้เขาก็ใช้ช่วงระยะเวลาของงาน Bangkok Motor Show ของเราเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแคมเปญต่างๆขึ้นมาแล้วให้กับ ลูกค้าของงานมอเตอร์โชว์ ดังนั้นผมคิดว่า จะดีกว่า แน่นอน
ได้ปีนี้ที่เราสังเกตเห็น รถไฟฟ้าเยอะ
ครับ
แล้วก็มีบูธหนึ่งที่เข้ามาใหม่ รถจีน
ครับ
คุณเต้มองอย่างไร
ดีใจครับเพราะอะไรรู้ไหมดีใจผมดีใจสำหรับประเทศ
ครับ ครับ
เมื่อเขามาทำโรงงานนะครับ
ครับ
เขาก็พูดง่ายๆว่าก็เทคโรงงานของเชฟโซเลตซึ่งได้ลาจากประเทศไทยไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาปิดบริษัทเขาไปนะเขาก็จะเลือกบริษัท
อืม ครับ
เลือกประเทศที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอำนวยความสะดวก
เอื้อเขา
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเกตวอลเข้ามาเนี่ยผมเองก็ถือว่าอย่างน้อยๆ ประชาชนคนไทยอีกประมาณ เป็นหมื่นคนนะ ที่จะได้ใช้แรงงานนะครับแล้วก็อีกหลายพันคนที่มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับเรื่องของ อุตสาหกรรมของรถไฟฟ้าจากบริษัทจีน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมคิดว่า อนาคตอีก5ปีข้างหน้าหรืออีก7ปีข้างหน้าเนี่ยคนไทยเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากบริษัท ที่เขาเป็นผู้นำแล้วก็มีประชากรในประเทศเขาเนี่ยเยอะกว่าบ้านเราหลายร้อยเท่านะครับดังนั้นผมเชื่อครับว่าเมื่อเขาเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเรานอกจากได้ใช้แรงงานได้ นอกจากได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆที่ทางจีนเขาได้พัฒนาไว้นะ
ครับ
ก็ทำให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผมก็เชื่อแน่ครับว่าอย่างไรก็ตามมันก็คือบวกนั่น
ครับ
นะครับ
แล้วเรื่องความปลอดภัยที่เรามีประสบการณ์จากปีที่แล้ว
ครับ
ปีนี้ เป็นไงบ้างครับ
ผมเชื่อแน่ครับว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็ยังใช้มาตรฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทาง รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขโดยท่านสาธิต
ครับ
ท่านก็ได้มาเยี่ยมชมเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะครับ จนวันนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านกลับไปเนี่ยท่านก็ได้ ส่ง ความรู้สึกที่ดีบอกว่า ดีแล้วที่เราช่วยกันนะครับเมื่อมันเกิดเรื่องของโรคร้ายถ้าคือธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างเรายังหยุดอยู่แล้วประเทศเราจะเป็นยังไงไม่ต้องพูดถึงนะดังนั้นมาตรการการป้องกันเรื่องของโควิดเนี่ยผมเองก็ยังใช้มาตรการที่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ได้รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่ได้รับการพูดถึงและยอมรับว่านี่คืองานมอเตอร์โชว์งานเดียว น่าจะในโลกเดียวซ้ำ ที่เปิดได้แล้วก็จัดได้แบบ ทุกคนยอมรับ
เมื่อปีที่แล้ว งานโชว์ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ
ครับ
เราเองเป็นแห่งเดียวบนโลกใบนี้นะครับ
ครับ
ปีนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเราก็เปิด เฉพาะในประเทศเราก็เป็นงานใหญ่งานแรก
ครับ
นะครับหลังจากที่มกราที่ระลอก2ได้กลับมานะครับเราก็ได้รับการอนุมัติถามว่าเราดีใจไหม
ครับ
มันก็กลับไปที่บอกว่าถ้าประชาชนคนไทยไม่ให้ความร่วมมือกับเราผู้จัด ผมจะมายืนอยู่ณจุดนี้เหรอไม่ใช่ คนไทยทุกคนนะครับก็มีบ้างอะนะเมื่อปีที่แล้วล้านกว่าคนผมคิดว่าถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ถึง 1% มั้งสำหรับคนที่ อารมณ์ร้อนนะ
ครับ
ที่อารมณ์ร้อนน่ะ พอมาคราวนี้เนี่ยณวันนี้ผมก็ยังไม่เจอนะ
เข้าใจมากขึ้นแบบคุณเต้รู้สึกว่า
ผมก็ยังไม่เจอ คนไทยนะครับเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่ นะครับกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆหรือว่าโรคโควิดที่มันเกิดขึ้นแต่พอถึงณจุดหนึ่ง
ครับ
ผมเองเราในฐานะที่เป็นผู้จัดเนี่ย แต่ทำไมได้รับความร่วมมือจากคนเป็นล้านคนที่เข้ามาในงาน
คือเห็นแล้ว
คือเห็นแล้วมีความปลื้มใจครับถ้าถามว่าเราแน่เหรอที่เราสามารถจะจัด
ทุกอย่าง ใช่ครับ
เรามีมาตรการป้องกันทุกอย่างแต่ถ้า คนไทยด้วยกันไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเราผมก็กล้าพูดครับว่าคนไทย น่ารักแต่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยอมรับแต่เมื่อรับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างง่ายหมด
ครับ
นะครับ
สุดท้ายคุณเต้อยากบอกอะไรกับ ท่านผู้ชมอยากบอกอะไรคนไทยอยากบอกอะไรคนทั้งโลกว่าอีก6 วันที่เหลือ คุณเดินทางเข้ามาที่งานเราได้เลย
จริงๆอะนะเราก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เป็น New Technology ของยานยนต์นะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณพอมีเวลาว่าง แล้วมีความมั่นใจนะครับว่างานมอเตอร์โชว์เราเนี่ย สามารถ ที่จะไม่แพร่กระจายเชื้อของโควิดไปได้ เข้ามาเถอะครับ แล้วก็คุณจะได้เจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องราคาก็ดีเรื่องเทคโนโลยีของ EV ในอนาคตอีก5ปี7ปีข้างหน้าเนี่ยยังไงเราต้องเจอมันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณพลาดโอกาสตรงนี้ไปผมก็คิดว่า ยังไม่รู้ครับว่าอีกเมื่อไหร่นะครับ กว่าสำหรับงานมอเตอร์โชว์ปีหน้าจัดแน่นอนอยู่แล้วแต่ณเวลานี้เทคโนโลยีที่มันเข้ามาเนี่ย มาเห็นมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าในอนาคตเราไอ้คำว่า EV เนี่ย เกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยเราต้องเจอกับมันตอนนี้เริ่มมาทำความรู้จักกับมันเถอะครับเพราะไม่นานหรอกบนโลกใบนี้ต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ อีกบุรุษท่านหนึ่งที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอยู่อะไรมากมายแล้วคุณล่ะครับจะไม่เป็นอีกคนที่มาร่วมกับความภาคภูมิใจของ คนไทยนะที่จัดงานมอเตอร์โชว์ระดับโลกนี่ยังเป็นงานเดียวอยู่นะครับในปี 2560 มาเถอะครับอย่าอยู่บ้านเลยมางาน Bangkok Motor Show แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับคุณเต้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ